สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าลาเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอกับทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับและตอนนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณสำหรับพักยก77ด้วยนะฮะขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้ครับวันนี้3คู่มาจาก3รายการโดยคู่แรกอยู่ในเอเชียนคัพกันก่อนในเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับไปดูเกมที่กลุ่ม F กันครับวันนี้โอมานทีมอันดับ3ของกลุ่มวันนี้จะเจอกับทางไทยจ่าฝูงของกลุ่มแหมอ่านคำนี้แล้วปลื้มเหลือเกินนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นโอมานเอาชนะ1-0นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับโอมานชนะ3แพ้2นะครับเกมล่าสุดเปิดหัวแพ้ซาอุดิอาระเบียมา 2-1 ครับส่วนทางไทยชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดยอดเยี่ยมนะครับเปิดสนามมาชนะคีร์กิสถานมา2-0ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับโอมานวันนี้เกมรุกจะมีทางมูเซนอัลกัสซานีกับทางอิสซามอัลซับฮินะครับส่วนทางไทยจะมีบดินทร์ผาลาลากเลื้อยนะฮะและหน้าเป้าจะเป็นเจ้าเก่าครับสุภชัยใจเด็ดเกมที่เรากด2ประตูนะครับก็ต้องบอกโอมานปวดหัวมาแพ้วันนี้ไม่มีทางเลือกนะครับต้องเปิดเกมบุกใส่ไทยมาตรฐานพวกเขาดีกว่าแน่นอนแต่ว่าการบุกมู่โซ่ใส่ไทยก็มีโอกาสโดนสวนกับเจ็บๆเหมือนกันเพราะว่าไทยเนี่ยพออิชิเข้ามาทำเนี่ยทุกอย่างดีขึ้นทันหูทันตาเลยนะฮะแล้วก็เล่นได้ถ้าพวกเขาเล่นได้เหมือนเกมที่เล่นกับคีร์กิสถานเนี่ยผมมองโอกาสอย่างน้อยผมมองว่ามีโอกาสจะยันได้ครับคู่นี้ผมมองเบื้องต้นว่าไทยกำลังคึกครับน่าจะสู้ได้ดีและคู่นี้น่าจะจบที่ผลเสมอกัน1-1ครับคู่ที่2ไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะฮะไปดูบอร์นมัธครับทีมอันดับ12วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลนะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นลิเวอร์พูลชนะ2-1ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับ บอร์นมัธชนะ4แพ้1นะครับเกมล่าสุดเล่นใน FA ครับเอาชนะควีนพาร์คเรนเจอร์สมา3-2ครับส่วนทางลิเวอร์พูลชนะ4เสมอ1ครับเกมล่าสุดก็เล่นในบอลถ้วยเอาชนะฟูลแลมมาเหมือนกันครับ2-1ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับบอร์นมัธวันนี้ตรงกลางจะเป็นทางฟิลิปบิลลิงนะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางโดมินิกโซลังเก้ครับส่วนทางลิเวอร์พูลตรงกลางฮาวิเอเลียตนะครับและหน้าเป้าเดียโก้โจต้าครับก็ต้องบอกว่าบอร์นมัธกำลังเครื่องติดกำลังมั่นใจแต่ดันมาเสียผู้เล่นไปทีมชาติหลายคนทั้งชิงแชมป์ อาเซียนรวมไปถึงแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับเชื่อว่ามีกระทบผลงานในสนามแน่ส่วนทางลิเวอร์พูลก็ไม่ต่างกันครับเสียนักเตะไปไม่ต่างกับทางบอร์นมัธแต่ว่าขนาดทีมของลิเวอร์พูลเนี่ยใหญ่กว่าทางบอร์นมัธค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็พวกสำรองเนี่ยก็ยกระดับตัวเองขึ้นมาได้ดีในช่วงหลังๆนะครับชนะมา4เกมติดเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลแรงต่อครับอย่างน้อยจะบุกทุกทางบอร์นมัธได้ถึงบ้านเลย2-1ครับ คู่สุดท้ายไปที่ลาลิก้าสเปนกันเวลา 4 ทุ่ม 15 เวลาผมสลับกันหน่อยนะครับโดยจะเป็นการเจอกันระหว่างเรอัลมาดริดทีมรองจ่าฝูงครับจะเปิดซานดิเอโกเบอร์นาเบลเจอทางอัลเมเรียครับโดยคู่นี้ อัลเมเรียเป็นทีมอันดับ 20 นะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นมาดริดเอาชนะ 3-1 ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับเรอัลมาดริดชนะ3เสมอ2ครับเกมล่าสุดเล่นในโคปาเล่นกันโคปาเดเรเสมอทางแอตเลติโกมาดริด2-2ในเวลานะครับก่อนจะไปแพ้ในช่วงต่อเวลาส่วนทางอัลเมเรียเสมอ2แพ้3ไม่มีชนะเลยครับเกมล่าสุดเสมอทางกิโรนามา0-0ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ มาดริดตรงกลางจะเป็นทางจูดเบลลิงแฮมนะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางวินิซิอุสจูเนียร์ส่วนทางอาเมเรียตรงกลางลากี้รามาซานีนะฮะหน้าเป้าจะเป็นทางหลุยส์โซเลสคนละคนกับหม่อมกัดนะครับก็ต้องบอกว่ามาดริดสถิติในบ้านหายห่วงนะครับเพราะชนะมา4เกมติดกดไป12ประตูแล้วก็ชอบเหลือเกินนะครับเวลาเจอกับทีมระดับล่างๆทีมท้ายตารางเนี่ยพวกเขาชอบถล่มกันได้เห็นกันบ่อยๆนะส่วนทางอาเมเรียคุณภาพระดับบ๊วยแล้วนะฮะแล้วก็เกมเยือนก็สุดยอดนะครับแพ้มา9เกมติดโดนไป24ประตูเพราะฉะนั้นผมมองว่าดูมุมไหนก็รอดยากกับมาดริดจะเปิดบ้านถล่มยับเอาชนะอาเมเรีย3-0ครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับโอมานครับในเอเชียนคัพครับจะสวนกับทางทีมชาติไทย1-1ครับคู่ที่2มาที่เวลาที่ 4:15 นะครับเรอัลมาดริดครับจะเปิดบ้านถล่มเอาชนะอาเมเรีย3-0และคู่สุดท้ายครับในเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับ FC บอร์นมัธจะเปิดบ้านแพ้ทางลิเวอร์พูล1-2ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมและขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ